สวัสดีครับติดตามที่นี่ลูกทุ่งกันเหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้ก็มีข่าวสารเรื่องราวของไรอัลกาจบัณฑิตนะครับมานำเสนอให้กับแม่ๆแฟนคลับได้ติดตามรับชมกันอีกแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าก่อนที่ไรอัลกาจบัณฑิตจะมาเป็นศิลปินแบบเต็มตัวและก็หันเหมาชอบในเรื่องราวของการร้องเพลงนั้นนะครับไรอัลมีความฝันอยู่2อย่างนะครับที่อยากจะเป็นซึ่งเป็นอะไรนั้นนะครับมาฟังกันเลยครับกาจบัณฑิตจำปาศิลป์หรือว่าไรอัลกาจบัณฑิตนะครับเด็กหนุ่มวัย 19 ปีศิษย์เก่าโรงเรียนบางกะปิเกิดในครอบครัวที่ฐานะปานกลางครับโดยก่อนหน้านี้คุณแม่ของไรอัลนะครับก็ทำงานอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่งก่อนจะตกงานในช่วงของโควิด -19 ส่วนคุณพ่อของไรอัลประกอบอาชีพมอเตอร์ไซค์รับจ้างและเป็นกำลังหลักในการเลี้ยงดูครอบครัวไรอัลจึงได้มุ่งหน้าเดินทางตามความฝันแข่งขันรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคหวังนำเงินมาใช้หนี้ให้กับครอบครัวครับและไรอัลนะครับก็ทำฝันนั้นสำเร็จอีกทั้งได้เป็นศิลปินในสังกัดค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดอีกด้วยครับและก็มีผลงานเพลงออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันนะครับถึง2เพลงด้วยกันกับเพลงรักเก่าข้างกองฟางและก็เพลงฉันรักเพลงลูกทุ่งที่ทั้งสองเพลงนี้นะครับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเพลงหนึ่งเศร้าเคล้าน้ำตาอีกเพลงก็ขยับจังหวะโยกได้ออกสเต็ปได้นะครับแต่ไรอัลก็ทำออกมาได้ดีทั้งสองเพลงอย่างไม่มีที่ติเลยนะครับและล่าสุดในรายการซุบซิบกับฮิปโปนะครับไรอัลได้เผยถึงอาชีพในฝันที่แม่ๆบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับด้วยความเป็นเด็กรุ่นใหม่ทันสมัยจึงไม่แปลกใจที่ไรอัลมีความฝันอยากเป็นโปรแกรมเมอร์และฝันอยากเป็นคุณครูครับสำหรับจุดหันเหที่ไรอัลเปลี่ยนทิศทางมาเป็นศิลปินในปัจจุบันนะครับเพราะก่อนหน้านี้ไรอัลเล่นเทควันโดและคาบเกี่ยวระหว่างกับการร้องเพลงพอเลิกเล่นเทควันโดก็ไปประกวดร้องเพลงต่อเลยรู้สึกว่าร้องเพลงไม่ได้เหนื่อยหรือเจ็บเท่ากับการเล่นเทควันโดเลยได้เริ่มห่างหายจากการเล่นเทควันโดและก็หันมาร้องเพลงแทนพอได้เงินมาจากการแข่งขันก็เหมือนได้ทำงานได้เงินมาจุนเจือครอบครัวเลยชอบร้องเพลงตั้งแต่นั้นมาครับจนทำให้หลายคนรู้จักไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์จนวันนี้ครับส่วนประวัติของไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์หรือไรอัลไมค์หมดหนี้กับเส้นทางชีวิตการร้องเพลงที่ทำให้กรรมการและคนดูทั่วประเทศถึงกับตกตะลึงย้อนชมเรื่องราวชีวิตของเด็กหนุ่มผู้เต็มไปด้วยความฝันก่อนแจ้งเกิดผ่านรายการโทรทัศน์ไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคจนคว้าเงินราคาหลักล้านไปครองได้สำเร็จซึ่งหากใครอยากรู้ว่าหนุ่มคนนี้คือใครมาฟังประวัติกันได้เลยนะครับไรอัลกาจบัณฑิตนะครับเป็นเด็กหนุ่มที่เสียงดีมีพรสวรรค์ทางด้านการร้องเพลงเป็นอย่างมากครับทำให้ไรอัลเนี่ยเริ่มต้นชีวิตบนเวทีมาตั้งแต่อายุ 13 ปีเท่านั้นซึ่งเวทีแรกที่ไรอัลเริ่มแข่งขันอย่างจริงจังเลยก็คือศึกวันดวลเพลงนักสู้ลูกทุ่งก่อนที่ไรอัลจะลุยร้องเพลงต่อในรายการโทรทัศน์ที่มีชื่อว่า มาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดลูกทุ่งน็อกเอาท์ครับหลังจากนั้นเนี่ยในช่วงที่กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ไรอัลเองก็ได้ร้องเพลงในรายการใหม่ ที่มีชื่อว่าดวลเพลงชิงทุน สู้ภัยโควิด -19 พร้อมด้วยลุคที่ดูแตกต่างจากเดิมมากเลยนะครับ โดยไรอัลเนี่ยได้ลดน้ำหนักอย่างเร็วทำให้มีภาพลักษณ์ที่สะดุดตาคนดูนะครับ ทั้งนี้ไรอัลยังเคยร่วมร้องแข่งขันรายการชุมทางดาวทอง และกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านอีกด้วยครับ แต่รายการที่ทำให้ไรอัลเป็นที่จดจำมากที่สุด เห็นจะหนีไม่พ้นรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค ซึ่งเข้ามาแข่งขันจนสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นแท่นแชมป์ 200 สมัยคนแรกในรายการเพลง จนใครหลายคนจำได้นะครับในฐานะไรอัลไมค์หมดหนี้ นอกจากนี้ไรอัลยังสามารถคว้าเงินรางวัลมูลค่าหลายล้านบาทไปครองได้อีกด้วยครับ ทั้งนี้ในปัจจุบันนะครับไรอัลกาจบัณฑิตก็ได้อำลาตำแหน่งแชมป์จากรายการไมค์หมดหนี้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดยไรอัลได้ปรากฏตัวครั้งสุดท้ายบนเวทีไมค์หมดหนี้นะครับเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ซึ่งไรอัลได้นำพวงมาลัยมาไหว้ขอบคุณกรรมการของรายการ และโบกมือลาแฟนๆที่คอยให้กำลังใจเขามาอย่างยาวนานด้วยความซึ้งใจ แต่จะว่าหายไปเลยก็ไม่ถูกนะครับ เพราะว่าณปัจจุบันนี้ไรอัลก็มานั่งเท่ๆอยู่ข้างเวทีนะครับ เป็นนักร้องรวยโชค มีหน้าที่ร่วมร้องเพลงกับแชมป์แต่ละคนนะครับ ที่จะเข้ามายืนอยู่ในรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคนั่นเองครับสำหรับใครที่อยากอัปเดตผลงานใหม่ๆของไรอัลนะครับ ก็สามารถติดตามได้เลยที่ยุ้งข้าวเรคคอร์ด สังกัดของหนุ่มไรอัลโดยปัจจุบันไรอัลมีเพลงถึง 2 เพลงด้วยกันนะครับ กับรักเก่าข้างกองฟาง และฉันรักเพลงลูกทุ่ง ออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันนะครับ ต้องบอกว่าคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆเลย ส่วนเพลงที่ 3 จะเป็นเพลงอะไรนั้นจะเป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็ว แฟนๆอย่าลืมติดตามให้กำลังใจหนุ่มไรอัลด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ